มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายของจูน เพ็ญชุลีโพสต์แล้ว หลังลือจ่อมอบเงิน สิบ ล้านให้ หลังจากมีประเด็นข่าวลือว่าสาวมือที่สามของหนุ่มกะลากับจูน เพ็ญชุลี เตรียมที่จะหอบเงินสด สิบ ล้านไปให้สาวจูน ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ต่างฮือฮาว่าจริงหรือไม่อย่างไร ล่าสุดทนายของสาวจูนได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ทนายพัฒน์ปรึกษาฟรี ระบุถึงประเด็นข้างต้นบอกว่ากรณีที่มีข่าวว่าทางบุคคลที่สาม คดีของคุณจูน จะชำระเงินจำนวน สิบ ล้านบาทอันนี้ ผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะครับ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่หากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีรับ แฮชแท็ก ทนายเมียหลวง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี้ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ